ของท่านได้ตลอดเข้าพรรษากับทางโรงเรียนนะครับขอให้บุญ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ให้กุศลที่ผู้มาถวายพระมาร่วมทำบุญกับในวันนี้นะครับกับทางโรงเรียนนะครับขอให้ท่านผู้ปกครองนั้น มี ได้รับผลบุญแล้วก็คือมีสุขภาพที่แข็งแรงมีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้าทำงานค้าขายขอให้เจริญนะครับ
สบายแล้วพี่น้อง อุ้ยคนหลายหลาย
นะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผู้ปกครองนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ไปตากพัดลมก่อนอย่าเพิ่งไป
จะไม่นะครับ
ทำบุญเสร็จแล้วนะ
เดินออกทางด้านขยับมานะครับขยับไปทางด้านขวามือนะครับ
เดี๋ยวย่าเอา
เดินแต่นะครับจำนวนไปทางด้านขวามือนะครับอย่าเดินย้อนนะครับไม่ว่าทางด้านหน้านะครับหรือที่ทยอยเดินออก
ไป ส่งขึ้นห้อง หนึ่ง อืม เอาย่ารอตรงนี้นะ ย่ารอตรงนี้ ย่ารอตรงนี้ แล้วย่าจะ <laughs> เฮ้ย เอา เออ เออ อ่ะจับมือสองข้างโอ้ยโอ้ยโซเซ เซโซ ไปย่าจะถ่ายพี่ไปพี่ไปไหว้คุณครูสวยๆ
สองนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้
ย่าคุยกับใครคะ
ฮะ
อ๋อถ่ายคลิป นึกว่าวิดีโอคอล
<laughs>
นะครับ
คุณย่า เป็นยูทูบเบอร์ <laughs> คุณย่าถ่ายคลิป <laughs> คุณครูไม่รู้คุณย่าก็คุณครูเลยถาม
ของสถานที่ที่ได้บอกแจ้งมาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ นะครับขยับเคลื่อนมาทางด้านขวามือนะครับ เอ่ออย่าเดินรบกวนท่านผู้ปกครองนะครับอย่าเดินย้อนมาทางด้านซ้ายนะครับ เดินขยับมาด้านขวานะครับจะได้เคลื่อนตัวนะครับ อ่าไม่ครบเก้าองค์นะครับเดินมาทางด้านนี้นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ไปยังจุดตามจำนวนนะครับและเดินไปทางขวามือนะครับ
อะ ให้ภาพบรรยาย
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะครับ
ถวายสัง ใส่บาตรทำบุญถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วจ้า ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้ว โอ้ย หลานสาวกันบัดนี้ ถ้าหลานชายถวายแล้วก็ไปหาหลานสาวกันพี่น้อง แค่นี้ละจ้าไปหาน้องเมย์ก่อน
เปลี่ยนไปเรื่อยเลยแม่ยังแซว